คดีต่อไปเปิดตัวยอดหญิงนักหนีบระดับโลก
ผมพันตำรวจโทอุดมวงแก้ว พนักงานสอบสวนสบสองสถานีตำรวจนครบาลวัดพระยาไกร ได้นำตัวหญิงวัยรุ่นจำนวนหนึ่งคนมามอบให้
หญิงวัยรุ่นคนนี้เข้าไปขโมยกาแฟในร้านโดยใช้วิธีหนีบขวดกาแฟไว้ที่วางขาครับ ดูท่าเดินเขาสิครับมันเหมือนคนอื่นเขาซะที่ไหนฮะเดินแบบเนี้ย
เฮ้ยน้องทำไมเดินแปลกอ่ะ
แปลกตรงไหนไม่เห็นแปลกเลย
โอ้ยไม่แปลกเนี่ยนะเดินแบบนี้เนี่ยนะไม่สะโพกข้าก็อะไรทักอย่างแหละ
เฮ้ย ขาหนีบอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ได้หนีบ
เฮ้ยขอดูหน่อยดิ
เอ้ เอ้ยพี่ดูได้ไง
เฮ้ยนั่นน่ะสิไปขอดูของเขาได้ยังไงอย่างนี้ต้องเรียกตำรวจมาเลย
น้องหนีบอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้หนีบ
งั้นพี่ต้องพาไปโรงพักนะ
ก็ไปดิ
ไป
เออโอ้โอ้เออเนี่ยเดินไปจังหวะอย่างนี้
แม่หนีบอะไรทำไมเดินอย่างเงี้ย
ก็เดินอย่างนี้มันตั้งแต่เกิดแหละ
เอ้ยเดินอย่างนี้ตั้งแต่เกิดอายถึงบุพการีไหมเนี่ยเออดูแกเดินสิเอา
งั้นเดินตามไม่ทันนะ
ทันอยู่แล้ว
เอา ดูดูเอาให้ทันนะเอาเอาจะกึกจะกึกจะกึกเอาให้ทันเอาแกก็เดินของแกจนทันนะครับ และระหว่างที่รอตำรวจหญิงมาค้นตัวที่โรงพักแกก็นั่งเพลินฝาหลุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเอา ไหลใหญ่แล้วครับโอ้โหไหลมาใหญ่แล้วเอาน้ำร้อนใส่นี่ชงกินได้เลยนะครับไหลไม่หยุดเลย
น้อง ตกลงหนีบอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย
มั้งไม่มี
เอายังปฏิเสธอยู่ยังไม่รู้ว่าไหลมาจะหมดขวดนะน้อง
มันรู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
ไม่ ไม่ได้หนีบอะไรจะรู้สึกได้ยังไง
น้องก็รู้สิชงให้หลายแก้วเลยนะ
โอ้ย
เอาออกมาเลยเอาออกมา เอาออกมา
โอ๊ย เข้าไปได้ยังไงอ่ะ แปลกเนาะ
เอ๊ะเข้าไปได้ยังไงแปลกเนอะพูดอย่างกับกาแฟมันมีขาแด่มันคงเดินเข้าไปอยู่ในผ้าถุงน้องได้ละมั้งแหม
ได้หยิบเอาขวดกาแฟเอาไปเสียบไว้ตรงระหว่างขาผู้หญิงคนนั้น ก็ก็ได้ล้วง ขวดกาแฟออกมาให้
โชคดีนะขวดกาแฟมีแค่ขาเลยเดินได้ ถ้ามีปีกคงบินไปแล้ว
ขอขอบคุณพันตำรวจโทอุดมวงแก้วพนักงานสอบสวนสบสองสนวัดพระยาไกรเจ้าของเรื่องซ่อนกาแฟ